สวัสดีครับผมวุฒิชัยปานเกษมนะครับครูสาขางานจักรยานยนต์และเครื่องยนต์เล็กอเนกประสงค์นะครับวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการนะครับสำหรับวันนี้นะครับในรายวิชางานขับขี่ รถจักรยานยนต์นะครับผมจะมาสอนเรื่อง การเข็นรถนะครับรถจักรยานยนต์ทั้งในแบบขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่นะครับผมสำหรับวันนี้เป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะเริ่มที่รถจักรยานยนต์ขนาดเล็กนะครับ ขั้นตอนการเข็นรถนะครับผม ให้ ดูนะครับมอไซค์นะครับเรายืนจากด้านหลังนะครับ มายันด้านหน้านะครับผมด้านซ้ายมือของผมนะครับแล้วก็ขวามือของผม ตัวข้อพักเท้านะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของจักรยานยนต์แทบจะทุกประเภทเลยนะครับผม นี่นะครับ เวลาเราจะเริ่มเข็นรถนะครับรถจักรยานยนต์ขนาดเล็กนะครับให้ใช้มือสองข้างนะครับจับแฮนด์ให้ตรงนะครับแล้วยกตัวรถขึ้นนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้กำเบรกไว้ทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ตกขาพักเท้าขึ้นนะครับผมหลังจากนั้นค่อยๆปล่อยเบรกนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเข็นเดินหน้านะครับ อ่าทีนี้เราเวลาเราเบรกนะครับปุ๊บใช่ไหมครับให้ตกพักเท้าลง วางแล้วก็หักคอนะครับทำไมถึงต้องทำทางด้านนี้รู้ไหมครับถ้าในกรณีที่เราเข็นรถทางด้านนี้นะครับ หนึ่งพักเท้านะครับอาจจะไปเกี่ยวกับที่ไหนก็ได้นะครับสองเวลาเราเข็นใช่ไหมครับน้ำหนักของรถเนี่ยมันจะมามันจะสามารถเอนลงได้เลยแต่ถ้าอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ แต่ถ้าอยู่ทางด้านซ้าย ถ้ามีการเอนเกิดขึ้นนะครับเราสามารถใช้เท้าเนี่ยพักเท้ามารองรับเพื่อไม่ให้รถเกิดการล้มได้นะครับผมอ่าและสำหรับรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่นะครับหรือว่าสามร้อยซีซีขึ้นไปที่เป็นตระกูล BIG BIK นะครับการเข็นรถจะยากขึ้นกว่ารถจักรยานยนต์ขนาดเล็กมากขึ้นนะครับเพราะว่าด้วยน้ำหนักของตัวรถเนี่ยครับมีปริมาณที่มากขึ้นนะครับทำให้ในการทรงตัวของรถเนี่ยยากขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข็นรถที่ถูกต้องของรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ BIG BIK นะครับผมขั้นตอนแรกนะครับให้ตั้งรถให้ตรงนะครับผม เก็บที่พักเท้าครับ หลังจากนั้นนะครับให้สังเกตนะครับตรงนี้นะครับจะมีถังอยู่นะครับและตรงนี้ใช้สะโพกของเรานะครับเก็บเข้าไปด้านนี้และให้รถเอียงเข้าหาตัวแบบนี้นะครับ รถจะเอียงเข้าหาตัวแบบนี้นะครับก็คือใช้ตัวเราเนี่ยครับเป็นตัวรองรับน้ำหนักของรถหลังจากนั้นนะครับให้มือชี้ข้างชี้นะครับ มือขวานะครับกำเบรกพร้อมที่จะกำเบรกอยู่ตลอดเวลานะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเข็นไปนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้พอเวลาเรา ถึงจุดหมายแล้วนะครับให้คืนรถนะครับให้ตรง แล้วก็กำเบรกไว้นะครับหลังจากนั้น ปึ๊บแบบนี้มาแล้วก็ถอยลงมานะครับแล้วก็หักคอพวงมาลัยลงมาทางทิศทางที่เอนของรถจักรยานยนต์ BIG BIK นะครับเพราะอะไรรู้ว่าทำไมถึงต้องเอนครับเพราะว่าน้ำหนักมันจะได้ถูกเทมาลงฝั่งเดียวถ้าในกรณีที่ผมทำแบบนี้นะครับ ความสมดุลของรถ จะไม่ balance กันนะครับมันจะเกิดการพลิกได้ง่ายหรือว่าล้มได้ง่ายนะครับผม เพราะฉะนั้นทางที่ดีควรทำไว้แบบนี้นะครับผมผมสำหรับในรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่นะครับถ้ามีการล้มเกิดขึ้น มันก็จะมีวิธีการที่จะเอาตัวรถเนี่ยขึ้นมานะครับสังเกตจากด้านรถนะครับรถเนี่ยมีปริมาณน้ำหนักที่สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเอาขึ้นคนเดียวเนี่ยจะยากมากนะครับขั้นตอนของมันนะครับหนึ่งนะครับกำเบรกนะครับ กำเบรกนะครับ นี่นะครับ คืนพยายามคืนพวงมาลัยให้ตรงก่อนนะครับหลังจากนั้นค่อยๆเอาขึ้นมานะครับแล้วก็ให้มาพักไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับเหมือนตอนที่เข็นรถนะครับผม พอขึ้นมาได้นะครับปล่อยพักเท้าครับผม ปึ๊บแบบนี้นะครับ ถ้าเราไปขึ้นในกรณีที่ ผิดจังหวะครับหรือว่าไม่ได้ขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างเช่น เรามาขึ้นทางด้านนี้ใช่ไหมครับ เวลาเราดึงเนี่ยนะครับ เวลาเราดึงแฮนด์นะครับตัวส่วนประกอบของ BIG BIK ต่างๆเนี่ยครับ มันจะถูกขูดไปกับตัวพื้นถนนหรือว่าพื้น รถนะครับมันจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดหรือว่าเกิดอุปกรณ์ที่เสียหายได้เพราะฉะนั้นห้ามเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนการขึ้นคือแบบนี้นะครับกำเบรกไว้นะครับ ยกขึ้น ปึ๊บพักไว้ก่อน นะครับแล้วก็ปล่อยพักเท้า แค่นั้นเองครับผม
ครับผมเป็นไงกันบ้างครับวันนี้สำหรับการเรียนรู้เรื่องการเข็นรถจักรยานยนต์ขนาดเล็ก แล้วก็จักรยานยนต์ขนาดใหญ่ครับ อย่างน้อยนะครับ นักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ คงได้นำ ทักษะนี้นะครับ ไปใช้ในชีวิตประจำวันในการเข็นรถนะครับ เพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ผม ครั้งหน้าเราจะเจอกันนะครับ เป็นเรื่องอะไรเรามาติดตามกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม